บวกทั้งในบ้านบวกทั้งหน้าช่องบวกทุกๆอย่างนะครับสำหรับเมื่อวานนี้ของบาสเทพบอลนะครับแนวทางที่วางไว้ให้มาครบมาจบในที่เดียวนะครับใครที่ตามไปขอแสดงความยินดีด้วยนะครับวันนี้3ตัวที่ผมจะมาแนะนำให้เลือกเชียร์นะครับจะประกอบไปด้วยทีมไหนบ้างครับให้เลือกเชียร์ทีมไหนบ้างรับชมกันได้เลยนะครับ3ตัวที่น่าเลือกเชียร์ในวันนี้นะครับสำหรับบาสเทพบอลคู่แรกนะครับไปกันที่ศึกกันโชซีรีอาอิตาลีนะครับเป็นทางด้านของนาโปลีครับจะเปิดบ้านพบกับโคโม่ครับคู่นี้คิกออฟเวลา 23:30 น.ครับความได้เปรียบอยู่ที่เจ้าบ้านนาโปลีครับต้องชนะ2ประตูนะครับถึงจะได้เฮประตูเดียวหูแหว่งนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาในฤดูกาลตอนนู้นเลยครับ 2003 2004 นู่นเลยครับเป็นโคโม่ชนะในบ้านครับนาโปลี 2-0 นะครับส่วนในบ้านนาโปลีก็แพ้โคโม่ครับ0-1ครับถือว่าคล้ายๆบอลแพ้ทางเหมือนกันคู่นี้ฟอร์ม5นัดหลังนะครับนาโปลีฟอร์มดีนะครับเอาชนะคู่แข่งถึง4เกมเสมอ1เกมนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีมากนัดล่าสุดก็เอาชนะมอนซ่ามา2-0ครับในบ้านตัวเองส่วนโคโม่ครับชนะ2เสมอ2แพ้1ครับในฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับส่วนนัดล่าสุดก็เอาชนะเวโรนามาในบ้านตัวเองครับ3-2นะครับความพร้อมวันนี้ครับนาโปลีจะขาดอเล็กแมนเล็กนะครับที่มีการบาดเจ็บไมเคิลโฟโลลุนโซนะครับที่มีการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับสำหรับอันโตนิโอคอนเต้กุนซือนะครับส่วนทางด้านของโคโม่ครับวันนี้มีบาดเจ็บแค่ตัวเดียวครับอัลเบโตเชอรี่นะครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นเขาก็พร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามครับสำหรับกุนซืออย่างเชสฟาเบกัสนะครับความเห็นหรือแนวทางของบาสวันนี้อยากให้เลือกเชียร์ทางด้านของเจ้าบ้านนาโปลีครับฟอร์มดีจริงๆนะครับหยุดไม่อยู่ช่วงนี้1ประตูมีแน่ครับวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยคอนเต้เขี้ยวอยู่แล้วนะครับ1ประตูไม่แน่ ลุ้นเม็ด2ครับวันนี้เลือกเชียร์ทางด้านของ นาโปลีครับ คู่ที่2นะครับไปกันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษกันบ้างนะครับเป็นทางด้านของแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับจะเปิดบ้านพบกับยุงทองลีดยูไนเต็ดนะครับคู่นี้คิกออฟเวลา 2:00 ตรงบ้านเราครับความได้เปรียบอยู่ที่ลีดนะครับลีดบุกมาได้เปรียบก็ต้องเอาชนะเท่านั้นนะครับถึงจะได้เฮเสมอไม่ได้นะครับหูแหว่งครับผลงานที่เจอกันมาในฤดูกาลล่าสุดนะครับลีดยูไนเต็ดเสมอกับซันเดอร์แลนด์ในบ้านมา 0-0 ส่วนบ้านซันเดอร์แลนด์นะครับซันเดอร์แลนด์ชนะ 1-0 ครับฟอร์ม5นัดหลังของพวกเขานะครับวันนี้ซันเดอร์แลนด์เอาชนะคู่แข่งถึง3เกมนะครับแพ้2เกมในฟอร์ม5นัดหลังสุดนะครับนัดล่าสุดก็เอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้มาในบ้านของตัวเอง2-0ครับส่วนทางด้านของลีดครับ5นัดหลังพวกเขาชนะ3เสมอ1แพ้1ครับนัดล่าสุดก็เสมอกับนอริชมาในเกมไปเยือนครับ1-1ในเดอะแชมเปี้ยนชิพนี่แหละครับก็ความพร้อมของทีมวันนี้นะครับวันนี้ซันเดอร์แลนด์จะขาดเยสันซิลนะครับอาเลเซ่นะครับนีออนฮักกินนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดเดิมชุดใหญ่ลงสนามครับเพราะว่าตัวที่เจ็บก็เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วส่วนทางด้านของลีดครับวันนี้จะไม่มี มาโนโซโลมอนนะครับอีธานเอ็มปาดูครับที่มีอาการบาดเจ็บนอกนั้นก็พร้อมจัดชุดที่ดีที่สุดลงสนามเช่นเดียวกันนะครับส่วนความเห็นของบาสเทพบอลหรือแนวทางวันนี้นะครับอยากให้เลือกเชียร์ทางด้านของเจ้าบ้านนะครับซันเดอร์แลนด์ครับ ซันเดอร์แลนด์ฟอร์มในบ้านดีครับฤดูกาลนี้ยังไม่แพ้ใครครับในบ้านของตัวเองถือว่าฟอร์มดีมากๆครับกับกำแพงที่ลีดบุกมาได้เปรียบได้เป็นต่ออย่างนี้ผมว่ามันเกินไปหน่อยครับซันเดอร์แลนด์ไม่แพ้แน่นอนครับบางทีอาจจะชนะได้วันนี้เลือกเชียร์ทางด้านซันเดอร์แลนด์นะครับไปกันที่ศึกไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกกันบ้างนะครับเป็นทางด้านของกันเวย์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านพบกับดันด็อกนะครับคู่นี้คิกออฟเวลา
คู่ที่ 3
01:45 บ้านเราครับความได้เปรียบอยู่ที่เจ้าบ้านครับกันเวย์ได้เปรียบต้องบังคับชนะ2ประตูขึ้นไปถึงจะได้เฮครับประตูเดียวก็ถือว่าจบเจ้าเย้ากันไปนะครับผลงานที่เจอกัน ในฤดูกาลนี้นะครับเป็นทางด้านของดันดาครับก็แพ้ให้กันเว 0-2 ครับในบ้านกันเวก็ชนะ 2-0 นะครับก็ถือว่าดันดากฟอร์มไม่ดีเอาเสียเลยครับในช่วงหลังๆฤดูกาลนี้นะครับฟอร์มนัดหลังนะครับกันเวเอาชนะคู่แข่ง3เกมเสมอ1แพ้1ครับใน5นัดหลังสุดนัดล่าสุดก็เอาชนะวอเตอร์ฟอร์ดมา2-1ครับส่วนทางด้านของดันดอกครับก็5นัดหลังพวกเขาแพ้มารวดเลยครับถือว่าฟอร์มแย่มากๆนะครับสำหรับดันดอกนะครับความพร้อมวันนี้กันเวจะไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับพร้อมจัดชุดใหญ่ลงสนามส่วนดันดอกก็เหมือนกันนะครับก็อยู่ในชุดที่ดีที่สุดนะครับไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆครับความเห็นของบาสเทพบอลหรือแนวทางวันนี้นะครับอยากให้เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเจ้าบ้านเลยครับ กันเวยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านสามารถเอาชนะอย่างน้อย1ประตูลุ้นเม็ดที่2ครับคือดันดอกช่วงนี้ไม่ดีจริงๆครับเจอทีมไหนก็แพ้ครับเลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านครับกันเวยูไนเต็ดครับ สรุป3คู่ที่น่าเลือกเชียร์นะครับของบาสเทพบอลอยากให้เลือกเชียร์ไปที่ทางด้านของนาโปลีครับซันเดอร์แลนด์ครับแล้วก็กันเวยูไนเต็ดนะครับเป็น3ตัวที่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนนี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วก็อย่าลืมนะครับบ้านบาสเทพบอลยังยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านนะครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่เข้ามาพบเจอพูดคุยกันได้นะครับสำหรับบ้านบาสเทพบอลวันนี้คลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ